เส้นร้อนนะครับเส้นร้อน ครับกับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับสุภูสุขคนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทั้งในและต่างประเทศนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยนะวันนี้พบกับผมกับช่อง NONPOR Channel ครับพี่น้องนี่เห็นอยู่ตรงนั้นนี่ไก่บ้านไก่บ้านไก่บ้าน ไก่บ้านนะนี่ย่างเด็ดเลยครับ เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วครับแวะเองเลยนะนี่ไก่ตัวเมียนะครับนะ นี่เครื่องในครับผม เครื่องในนี่มันๆกันเลย นี่เอ้ยตับหวานพี่น้องอ่ะ จัดเลยบ่ อ่ะมื้อนี้ว่าสิมาแกงไก่ใส่วุ้นเส้นครับผมนี่อ่ะเอามาสับเลย มา พริกตำหยาบๆนะครับนี่ครับ ขัวกันเด้อพี่น้อง หอมๆ อันนี้เป็นมันไก่นะครับ มาใส่ไก่ลงไปแล้วนะครับ โอ้โหลืมถ่าย ตอนตอนใส่ไก่ลืมกด โอ้พลาดครับพลาดแน่ครับขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อ เนี่ย สิมันยังครับเลยครับไก่เฮาล้วนๆไว้เรื่อยๆครับจนสุกนะครับ เมนูไก่บ้านเฮ็ดหยังก็แซ่บนะพี่น้องเนาะ <laughs> เป้าครับมื้อนี้ลืมลืมช็อต <laughs> เอาไก่ใส่โอ้ย ใบมะกรูด ไปหม้อใหม่แล้ววันนี้ อ่าเหยาะน้ำลงไปจักหน่อยครับ อืม หม้อสิไหม้ก่อน อ่าพอไก่เริ่ม สุกแล้วล่ะครับนี่อ่า เอาก็มาใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมทุบนะครับพริกมันนี่ใส่ลงไปเลย เติมน้ำลงไปเลยครับโอ้ มับนี่น้ำล้างครก <laughs> แม่น้ำสไลด์เด้ <laughs> มา ปรุงเครื่องกันครับวันนี้ใส่น้ำ ปลาแดกครับ โอ้โหแถมไม่บัดนี้ นัวแห้งเถอะเด้อปลาแดกปรุงมาอย่างดีเลยครับนี่ ต่อไปผงนัวครับ น้ำปลา นี่ ผงปรุงรสไก่ รสดีนะรสดีไก่นะ โอ้หอมขนาดเลยครับพี่น้อง เกลือเขาใส่ตอนตำแล้วเนาะอ่ะทิ้งไว้ก่อนครับจนมันสุกละ นะครับตอนนี้ไก่กับเปื่อยเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าใส่ลูกโดดลงไปนะครับ ลูกโดดนี่ โดดตุ้มๆนี่ครับลูกโดดตุ๊บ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 นี่ผักชีลาวนะครับใส่ลงไป ตามมาด้วยครับอันนี้จะเป็นยอดยอดพริกนะครับยอดยอดพริกยอดพริก พริกยังก็ได้ นี่แล้วก็ใส่ไปเลยตามไปด้วย ใส่ทั้งหลัก นะใส่เบอร์โหลดนะฮะกระเทือนก็ได้เนาะ <laughs> หอมซอยครับต้นหอมซอยนะครับใส่ไปเลย อ่าสุดท้ายครับนะครับ วุ้นเส้นนะครับใส่น้ำไว้เรียบร้อยใส่ลงไปเลย นี่ห่อหนึ่งห่อนะครับนี่ ใส่วุ้นเส้นจักหน่อย เนี่ยมัน สิอืดพอดีเหรอครับอืดพอดีบ่เป็นอย่างดอกใส่ทีหลังก็ได้ ลืมข้าวซะดีกว่า <laughs> วางไว้ไกลโพดโอ้ยเนาะ อ้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ ซิมเบิ่งครับวันนี้เว้ยยังคักเลย เส้นร้อนนะครับเส้นร้อน <laughs> อ่าครับให้เบิ่งอีกจักรอบครับนี่ครับกึนที่เขาหั่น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 นะครับมันจะเป็นดอกไม้คือดอกไม้สวยงามครับเนี่ยมากินแกล้มกับผักไส้ครับผม สายขมห้ามพลาดนะครับเนาะ แล้วก็ ลิ้นฟ้าเผานะครับนี่ มาหนึ่งฝักด้วยกันนะครับอ่ามาซิมกันเลยครับข้าวเหนียวตามมาด้วยพี่น้องพายก็ติดข้าวเหนียวมา ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ว้า โอ้บังหนาบังตา <laughs> อ้าว โอ้มีแห้งยาวๆเลยพี่น้องเอ้ย สดร้อนๆ โอ้แบบยางเปื่อยเลย อื้อหือ อ่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวยกมับมับมับ นั่งอักอยู่มุมได้มั้ยเนี่ย อักหลีกินอยู่ผู้เดียว น้ำแห้งเบิดครับวุ้นเส้นมันดูด โอ้ยใส่มือซะบ่เอาเอา เออ อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ สุดยอดเลย ได้ล่ะขึ้นขึ้นนี่ ขึ้นพี่น้องขึ้น ขึ้นไก่แซ่บๆ โอ้ <laughs> ไปไปมามา กินอยู่ผู้เดียวเดี๋ยวไม่ได้สนไผหรอกวันนี้เอ้า ยองมุนเลยปุยแล้วพี่น้องเอ้ย ปันมาตีนตำมาหุ้ง อย่า โอ้ยฮ้อนเอา มาซ้ำว่าเดี๋ยวนอมือยุ่มมันนี่แม่อยากหัวอยากวางเลย เออ คักหลายพ่อแม่เอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ อืม โอ้วุ้นเส้น นุ่ม อร่อยมาก คลิปนี้สิกินยากจักหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ หอมกลิ่นสมุนไพรนะพี่น้อง อืม สมุนไพรมีหลายชนิด คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับถ้าชอบสมุนไพรชนิดไหนนะเออ ว้าสิเบิดแล้วลิ้นฟ้าใจเย็น สิได้ยินเสียงพระสวดนำครับ บ้านอยู่เลาะๆวัดนี่ เพิ่นทำวัดเย็นนะครับ ว้าว อืม โอ้โห กินบ่สุภาพเดี๋ยวขอโทษขออภัยพี่น้อง ปิ่นหน้าปิ่นหลังไปแล้ว อืม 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 โอ้ห่อนคอ กึนอีกรอบนึงครับกึน ตักยากเลยฮะวุ้นเส้นนี่ก็ได้ มับ มาลูกโดด มาจากคำสุดท้ายพี่น้อง อืม อืม เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะพี่น้องเนาะ โอ้ยเพชร <laughs> ชื่นชอบคลิปวิดีโอสไตล์นี้ก็ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอยั่วๆกันจักน้อยนะครับเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าแซ่บๆแบบนี้อีกครับโอเคครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ